พบกันอีกแล้วครับสัปดาห์นี้ยังอยู่ที่เดิมครับกับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ผมชอบจริง บางคนอ่านชื่อผิด ออก มี ออกเล็ต
สะกดยังไง ภาษาไทยห้ามหันด้วย
ออ่าง เลขแปด ไม่ใช่ละ <laughs> ก็ต้องมีกันบ้างอ่ะอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับถ้าก็เข้านี่เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้เพจของเขาเลือกซื้อรถรถเยอะมากอ่ะกล้องแพนไปหน่อยหลบหลบไปนิดนึงครับพี่เจมส์หลบไปนิดนึงมีรถเยอะนี่ยังไม่หมดนะยังมีรถเพียบเลยข้างหน้านะครับวันนี้แฮชแท็กเซฟแอลสิบห้า มากับ หนึ่ง เอ็น แซด ใช่ป่ะ Vios รถที่ทุกคนทวินหาเดี๋ยวจะลองทำดูอย่าบอกพี่เจมส์นะ ทำเหมือนที่ของห้า <laughs> อย่าอย่าวันนี้ครับได้รับเกียรติจากผู้บริหารอีกแล้วครับ เป็นผู้บริหารรอง ประธานกรรมการบริหาร โชว์รูม อ๊อกเล็ตเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง แทนคุณเจมส์ขอเรียนเชิญ คุณจิมฮะ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยตลกอุปกรณ์ นี่คืออะไรยศหรืออะไรฮะ
อ๋อต้องทำทุกอย่างฮะ
ช่วงนี้นะโควิดมันเป็นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มึงนี่ห่างจริงนะชอบจริงชอบจริงเลย
ครับพี่โก้
วันนี้มาไกลหนึ่งคันอ่ะคุณ
ครับ
present เลยฮะ
อ่ะ เล่นด่วนอันนี้เป็นโตโยต้าวีออสครับพี่โก้
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์หนึ่งพันห้าพันห้าครับพันห้า
คุณคนไทยหรือคนพม่า
พันพันห้า
ช่วงนี้คุณเหมือนคุณนอนน้อยนะฮะ ออกห้างนี่หกแสน หกหมื่นเก้าพันเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เจ็ด speed พร้อม Sequential Shift รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า เครื่องเล่น ยู เอส บี ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทมากับสีแดงแรงฤทธิ์มาพร้อมกับล้อแม็กและยางขนาดไซส์ยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นรถนี้สวย รถคันนี้ถือว่าสวยมาก โอ้โห สีดี ทุกอย่างโอเคหมด ไม่โดนนะ <laughs> จัดทรงมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวยงาม มีล้อแม็กให้
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างหน้าได้ไหม
อ่า
โอ้
อา
โหเครื่องสว่ยกิ๊บเลย เครื่องสวยเปิดนี่เปิดนี่ มากับเครื่องยนต์
หูย
วี วี ที ไอ
อืม
Dual เดิมๆไม่มีปัญหาฝากระโปรงสวยแผ่นกันความร้อนยังสวยงามอยู่ นะครับ
ที่เนี่ยของเราอ่ะเราจะเน้นรถเดิมพี่โก้
ฮะเอ้ยโอ้โหขายของเขาขายของ
เราจะเน้นรถเดิม เราจะเน้นรถเดิมรถแบบบ้านๆแห้งๆง่ายๆใช่ครับคือใครใครใครได้ใช้ไปเนี่ยก็รู้สึกว่า
อ่าแห้งๆง่ายๆนี่ล้อแม็กนี่คือรวมอยู่ในไฟแนนซ์เลยใช่ไหมถ้า
เอาลงหมดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องหมดเลย
โอ้จัดได้เลยครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
นี่คือรถที่วิ่งดี
โอ้ดีมากครับ
วัยรุ่นทวินหา
โอ้แน่นอนครับ
ใช้งานประหยัดน้ำมัน
โอ้โหเนี่ยลงคลองห้าเนี่ยผมบอกเลยนะเซฟ แอล สิบห้าเลย
เหรอ
อ่า
ต้องมีเครื่องยนต์เรามากับ
มี
วี วี ที แอล นี่เป็นเทคโนโลยีของโตโยต้า
ใช่ครับ
วิ่งนี่ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด
วีบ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 เลย
โอ้โหสุดยอดขนาดนั้น
แน่นอนจริง
นี่ดูสวยสวย
โอ้โห เฮ้ยใหญ่โต
จอสวย
นี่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 
โอ้เดิมๆเลยเดิมๆเลย
โอ้โห น่าจะยังไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ไม่เคยดูดูจุกมันดิ
อืม
เออ อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ครบครับ
ไม่กริป
สวยงามสวยงามสีเดิมทั้งคันอันนี้กล้าการันตีว่าเดิมทั้งคัน
เดิมเหมือนกัน
ดูข้างในกันบ้างเปิดไฟอ่าไฟยังใช้ได้ วิทยุมาแบบ built-in นะครับ
อ่ะพี่โก้เอาไงวิววิววิว
built-in ครับช่องแอร์ก็โอเค
อืม
แอร์เบอร์สี่ เย็นๆหน่อย
เย็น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 
อากาศข้างนอกปรับได้
อ่า
เออเบรกมือเป็นแบบสายอยู่นะครับ
อ่า
เกียร์มีแบบ Tiptronic มี power unit ตรงนี้ใช่ไหมอ่า
อ่า
นี่ดิมีที่วางของตรงนี้ ตรงนี้ที่เก็บของเก๊กกลางก็จะเล็กไปสักนิดนึงแต่ก็ตามไซส์รถ
ใช่ครับ
ตามไซส์รถตามไซส์รถ
อันนี้คือเป็นไซส์รถก็เรียกว่าไซส์ S ป่ะ
อ่านี่มี book service อยู่ครบ
service
นะฮะคันนี้วิ่งไป แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลเปิดไฟหน้านะโอ้โหไฟหน้าปัดสวยงาม
อืม
กระจกข้างแบบไฟฟ้านะครับ อ่าเห็นไหม
นี่
ให้มาเรียบร้อยสำหรับสุภาพสตรีที่แบบต้องแต่งหน้าทาปาก
กระจกบีบสิว
อ่าฝั่งนี้ไม่มีเพราะเขารู้ว่าส่วนใหญ่
ตรงนี้ไม่มี
นี่แหละ
ใช่
คนขับจะต้องใช้
The best
อ่าคนขับจะต้องใช้
แอร์แอร์แอร์เย็นเร็วมากเลย
โตโยต้าก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออ อ่าพวงมาลัยปรับได้แค่สองทิศทางนะครับขึ้นกับลง ข้างในใหม่อยู่เลยนะกับรถปี สองพันสิบหก สี่ปีถือว่าโอเค เราไปลองกันไหม
ได้
คันนี้ไม่มีตรงไหนติได้เลยอะฟิล์มเห็นแล้ว ขอเปลี่ยนฟิล์มเลย ขอเปลี่ยนฟิล์มนะผมจะลองเบรกก่อน เหมือนรู้มากอะตากล้องอะผมจะลองเบรกก่อนเสมอว่าเบรกดีไหม
อืม อ่า
ก่อนที่จะไปทดสอบนะครับ
ใช่ครับ
อ่าโตโยต้าเนี่ยเขาจะเบรกนุ่ม
อือหือ
นะเบรกจะไม่มีนี่มันเบรกจะนุ่ม
อือหือ
นะครับ เรามาลองดูกันว่าพละกำลัง หนึ่ง เอ็น แซด รถยอดฮิตเป็นไงผมไปแบบไม่ทะนุถนอมนะ เฮ้ยโอเค
เป็นไงเป็นไง
โอเคครับ
ถ้าเทียบกับ Honda ก็จะเป็นพวกอ่าใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
ซิตี้ ซิตี้ซิตี้คู่แข่งเขาโดยตรงคือซิตี้
segment เดียวกัน
segment เดียวกันถ้าเป็นแจ๊สก็คือยาริส
ถูกต้องครับ
ที่จะเป็นคู่แข่งกับเขานะครับ
ใช่ใช่ใช่
รถยนต์โอเคภายในสีดำ ก็ให้ความสปอร์ตอ่าสปอร์ตขึ้นมา
ดุดัน
แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับนิดเดียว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 นิด
นิดเดียวนิดเดียวออกรถใช่ไหมฮะ
นิดเดียวหัวเราจะไป นะถนนบ้านเก่าขับโคตรเร็วเลยนะครับ
เออเออ
นี่ต้องเปลี่ยนชื่อถนนแล้วนะฮะ
เป็นอะไรฮะ
เป็นบ้านเก่า Racing Circuit นะครับ
โอ้โหขับเร็วมากอ่ะ
อ่า
โอ้ดูดิอุ้ยเมื่อกี้นิดเดียวเลยอ่ะ
อะไรฮะ
นู่นสิบล้อจะแดกตูดแล้ว
อ๋อ โอเค พวงมาลัยตรง กระชับรถอยู่ใน position รถ eco car ครับ
จะบอกไงว่ารถที่เนี่ยผมมองว่าเขาแบบเขาเรียกอะไรเขาใส่ใจนะโก้เรื่อง
คือผมชอบอย่างหนึ่ง
เออ
คือเขาไม่ไม่ไม่ผมใช้ศัพท์แบบนี้ ไม่ชงรถ หวานเจี๊ยบอะ
อืม
นึกออกไหมเขาชอบให้เห็น
อืม
ธาตุแท้ของรถก่อน
อ่า
คือท่านผู้ชมมาดูเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยนี่คือแห้งๆเดิมๆ
ถูก
สภาพเนี้ยซื้อมายังไงก็เป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้นเลยอะ
แล้วถึงจะ ชอบ
ใช่
ว่ากันไป
เออ
ผมชอบตรงนี้
ใช่
ข้อที่สองผมพูดมาเยอะแล้วเรื่อง warranty
ใช่
ผมว่า warranty เป็นสิ่งที่ผมมาเหนือเหตุผลนะคือถ้าข้อแรกรถสวยข้อที่สองมันตอบโจทย์ได้เลยว่าต้องซื้อเพราะว่า
อืม ถูกต้อง
warranty มันดี
ใช่ครับ
นะครับไม่มีที่ไหนที่ให้ warranty เหมือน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 ซ่อมศูนย์อะ
เหมือนที่เนี่ย อืม
ไม่มีไม่มีผมไปถ่ายรายการแบบนี้มาหลายครั้งไม่มี
อืม
ส่วนใหญ่ก็ ซ่อมเต็นท์
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันในโซเชียลก็คือ ปากบอกซ่อมแต่เอาเข้าจริงๆ
ใช่ ก็
ก็ปล่อยเซอร์
ไม่อ่ะใช่ปล่อยเซอร์
นะครับแต่ที่นี่ผมผมยืนยันแล้วผมสอบถามมาเรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่แค่ลมปาก
ถูก
ช่วงล่างโอเค
โอเคเลย
รถไม่มีเสียงอะไรเลยครับเป็นรถอีกหนึ่งคันน่าซื้อสิ่งที่ท่านจะต้องทำที่บอกให้เขาทำคือเก็บฟิล์ม
แค่ฟิล์มอย่างเดียว
ฟิล์มมีรอย
อืม
ฟิล์มมีรอย
ฟิล์มเนี่ยผมว่าอาจจะมาตั้งแต่ที่แรกเลยปะ
ไม่ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อน
เออ
รถไม่ได้ไม่ใช่ว่าเจ้าของเก่าไม่ได้ใช้แบบ ไม่รักษานะ
อืม
แต่คุณต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวนี้การการแข่งขันในเรื่องของฟิล์มกรองแสงรถยนต์
เยอะมาก
เยอะมากแล้วแข่งกันถูก
อืม
พอแข่งกันถูกสิ่งที่ผู้บริโภคจะเจอถ้าท่านเห็นแก่ของถูก ท่านก็ได้ของที่อย่างเงี้ย
คุณภาพไม่ดี
ซึ่งอยู่ได้ไม่นานถ้าท่านลองคิดดูดีๆนะครับสมัยคุณพ่อรุ่นแม่เราฟิล์มการติดฟิล์มรถยนต์นี่เรื่องใหญ่นะ
โอ้โหเท่าไหร่
ติดแล้วอยู่ชั่วโคตรนะครับ
เป็นหมื่นวะ
ถูก
ราคาเป็นหมื่น
ติดแล้วอยู่กันชั่วโคตรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอการตลาดทางเรื่องฟิล์มมันสูงมากเนี่ยคุณภาพของฟิล์มเขาก็ต้องทำทำให้มันมาตรฐานมันมันมันต่ำลงมาหน่อยอ่ะ
อ่า ราคาก็จะถูกลง
ใช่เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะทำราคาไม่ได้
ใช่ฮะ
ฟิล์มเลยอายุสั้น
ครับ
นะครับอันนี้เขาเปลี่ยนฟิล์มเพราะฟิล์มมีมีเริ่มมีรอนละเริ่มมีรอนกล้องหน้ารถเขามีให้
อือฮะ ใช่ฮะ
วันที่ท่านซื้อรถตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยน้ำมันหนึ่งถัง
ฮะ
นะครับ warranty ย้ำอีกครั้งหนึ่งปี เครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ
ครับ
สองหมื่น กิโลอะไรถึงก่อนการว่ากันไป
ใช่
หลังจากนั้นไม่มีหมดอายุก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องฟรีหนึ่งครั้ง
อืม ถูกต้อง
แล้วก็การสปารถยนต์
ภายใน
ล้างข้างในล้างข้างนอกห้องเครื่องครบหมด ไม่มีกำหนดอายุพร้อมเมื่อไหร่ท่านเข้าได้เลย
อืม
warranty ของเครื่องเกียร์ย้ำอีกครั้งท่านเสียที่ไหนในกรุงเทพท่านโทรเข้า call center ของ Ocklet
อ่า
เขาจะมีรถสไลด์ไปยกให้ท่านทันที
ไปรับไปรับถึงที่เลย
แล้วท่านอยากจะเข้าศูนย์ไหนที่ท่านสะดวก
อ่า
เข้าได้เลย
ถูก
แล้วเขาจะตามไปจ่ายตังค์ให้ท่านทุกกรณีถ้าเป็นปัญหากับเครื่องกับเกียร์แต่ถ้าเป็นระบบเกี่ยวกับไฟฟ้าเขารับประกันที่โชว์รูมเขานะครับ
ถูก อืม ถูกต้องครับ
นี่คือสิ่งที่ผมชอบมาก
อืม
นะครับแล้วพี่เจมส์เขาเน้นย้ำตรงนี้เรื่องนี้แล้วก็มีการ์ดเกิร์ดอะไรเป็นเรื่องเป็นราว นี่ผมขับนะครับความเร็วปกติ อยู่ที่หกสิบกิโลเมตรไม่มีเสียงอะไรเลย นะครับเขาบอกว่ามีเกียร์ shift มันจะต่างจาก Mazda นะ
อ่า
Mazda ดึงลงคือเปลี่ยนเกียร์ขึ้น
อ่าใช่
ถ้าผลักขึ้นคือ
อ๋อ
change เกียร์
อ่าฮะ
อันนี้จะสลับกันละ
อ่าฮะ
ผมดึง change เกียร์ลงมาที่เกียร์สามผมเติมคันเร่ง
นี่แกสามอืม
อ่ามันก็อัตราเร่งแบบนี้แหละพันห้าอ่ามันไม่ได้ปื๊ดป๊าดอะไรมาก
อ่าอ่า มันจะปื๊ดปาดเหมือนสองพันไม่ได้
อ่าไม่ได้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  ผมว่าโอเคผมลงเกียร์สองให้มันตืดป๊าดขึ้นกว่าเดิมหน่อยคันเร่งร้อยก็มีแรงขึ้นละ
เออ
วี วี ที ไอ วาแปรผันทำงาน ผลักเกียร์ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ไหมผมแตะเบรกนิดนึงนะหลังโล่งนะ
โอ้ได้อยู่เลย อ่า อือหือดีดีเลย
เบรกดี เบรกดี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 ไม่มีเสียงไม่มีสั่น อ่าเกียร์ผมเหยียบวิธีการลองเกียร์ง่ายๆคุณใส่เกียร์ D คุณไหลอยู่มาเนี้ย
ครับ
แล้วคุณแตะเบาๆแล้วคุณยกคุณแตะเบาๆแล้วคุณยก ถ้าเกียร์ไม่กึกกักกึกกักกึกกัก แสดงว่าผ่านละ แสดงว่าเกียร์นั้นผ่าน
ผมว่าเขาคัดสรรรถดีอ่ะที่เนี่ย
เขาสาผมว่าเขาโอเค คือเดี๋ยวนี้โซเชียลครับมันไม่ได้ละคือจะซื้อรถแบบย้อมแมวเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
มีปัญหาแน่ๆดีมาเป็นพันคัน
โดนด่าเอาตรง เออ
มาเฮี้ยคันเดียวใช้คำหยาบเลยนะ
ใช่
ก็พันคันที่ทำมาไม่มีผลนะครับ
เละ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นที่นี่ ผมว่า กล้าท้าให้คุณมาซื้อแล้วถ้าคุณ อยากจะได้รถ Vios คันหนึ่งผมให้คันนี้เป็นตัวเลือกท่านอีกหนึ่งคันไม่ต้องซื้อ
อืม
ท่านแวะมาดู
แวะมาดูแวะมาลอง
เปิดใจ คุยเรื่อง warranty ถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านย้ำกับเขาอีกทีว่าเฮ้ย
เนี่ยดูจากพี่โก้มา
ขอแบบนี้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 เขาให้ท่านแน่นอนนะครับแน่นอนออกรถจากที่นี่ไปน้ำมันเต็มถังเลิกน้ำมันได้เลย
เออ ใช่
แนะนำให้เอาเก้าสิบห้าไปเลย
เออ
เพราะอะไรรู้ไหม คือหนึ่งนะถ้าท่านจะเอาประหยัดแล้วท่านใช้ทุกวันอันนี้เรื่องที่สำคัญ
เออ
เป็นความรู้ท่านผู้ชมนิดนึง ใช้ทุกวัน ขับไปทำงานกลับทุกวัน น้ำมันเติมตลอด
อืม
ท่านเติมไปเลย อี แปดสิบห้า ท่านเติมไปเลย
อืม
อี ยี่สิบ
อืม
แต่ถ้าเกิดท่านไม่ค่อยได้ใช้รถ
อืม
ใช้เสาร์อาทิตย์
อ่า
ธรรมดาใช้รถไฟฟ้า
อ่าฮะ
ผมแนะนำให้เติมเป็นเบนซินเก้าสิบ
อืม
หนึ่งหรือเบนซินเก้าสิบห้า
ครับผม
แก๊สโซฮอล์ก็ได้นะเพราะมันจะมีส่วนผสมของน้ำ
อ่า อ่าฮะ
หรือแอลกอฮอล์น้อยใช่ไหมมันไม่มีเลยล่ะ
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดเป็นพวก อี ยี่สิบ E นำหน้าเนี่ย
อืม
เวลาท่านจอดเฉยๆมันจะมีการระเหยแล้วมันจะเป็นน้ำเพราะถ้าเกิดท่านไม่ได้ขับน้ำจะอยู่ในระบบ
อืม อืม
จอดทิ้งไม่ดี ฉันใช้เบนซินถ้าเกิดท่านใช้รถน้อยนะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงกันอยู่ละผมว่าวิ่งกันเนี่ยน้ำมันหนึ่งถัง
โอ้วิ่งยาว
ผมว่าต้องมีประมาณห้าร้อยโล
ห้าร้อยโลแน่นอน
ขำๆห้าร้อยโลต้องมีเพราะนั้นประหยัดมาก
ใช่ใช่ ประหยัดแน่นอน
สำหรับคนที่เริ่มต้นทำงานและเงินเดือนยังน้อย
ฮะ
หรือคนที่อยากจะประหยัด อยากมีเงินเก็บไว้ผ่อนบ้านอยากมีเงินเก็บไว้ดูแลครอบครัว
ใช่ ถูกต้อง
ผมว่าอันนี้มัน save cost ท่านได้
อืม
ในเรื่องนี้นะครับย้ำอีกทีเชษราคา
ราคานะครับผมสามแสนแปดหมื่นสี่พันบาทพี่โก้
สามแสน แปดหมื่นสี่พัน บาท
ผ่อนสบายๆเดือนละเจ็ดพันกว่าบาทเอง
ผ่อนเหมือนมอไซค์
เออ
ผ่อนเหมือนมอเตอร์ไซค์ซื้อที่ไหนซื้อได้หมดครับแต่การบริการ ระหว่างการขายและหลังการขายของโชว์รูมนั้นรถมือสองนั้นสำคัญที่สุด
ถูกต้องครับ
ทิ้งท้ายกันตรงนี้เราถ่ายที่นี่เป็นเดือนที่สองละสำหรับที่นี่นะครับมันเทปนี้ยาวสักนิดหนึ่งตอนจบ ผมเห็นลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาคุณเชษฐ์
อืม
คุณน้องอัพก็เห็น เข้ามาเนี่ย ที่เราถ่ายทำเนี่ยมีมาสปาบ้างล่ะ มีมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างล่ะ
อืม
ใช่ไหมมาดูรถบ้างล่ะ มาคือแล้วผมชอบการพูดของเซลล์
ถูกครับ
แล้วพี่เจมเองมารับลูกค้าเอง
ใช่
ไม่ได้อะไรเลยมารับลูกค้าพูดคุยเป็นกันเอง
ถูกต้อง
สิ่งที่ท่านได้นั่นคือความจริงใจที่มี การบริการนั่งรอทำสปาห้องแอร์มีเครื่องดื่มมีอาหารบริการ
สบายอ่ะ
สบายมากและการเดินทางไม่ได้ไกลจากกรุงเทพดูเหมือนจะไกลแต่ขึ้นทางด่วนหลังคาบางนาบุรพาวิถี
ใช่ครับ ยิงตรงมาเลย
วิ่งเวลาที่ไม่ใช่เวลา prime time อ่ะ
อ่า
เออโอ้โหผมบอกได้เลยว่า สามสิบห้านาทีถึง
ถึงแป๊บเดียวเอง
เออถ้าจากปากเกร็ดบ้านผมชั่วโมงนึง
อืม
ถึงเลย
อืม
เหมือนท่านขับจากนี่ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ชั่วโมงนึงอ่ะ
โอ้โหรถติดอีกอ่ะ
จากบ้านผมนี่มาแป๊บเดียวหลังคาบางนาถึงเลยนะครับมาช่วงเวลาที่ไม่ใช่
เออ
prime time แล้วก็กลับช่วงเวลาที่ไม่ใช่ prime time มันแป๊บเดียวถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยโชว์รูมรถมือสองพร้อมศูนย์บริการฝากไว้อีกหนึ่งโชว์รูมและการ
ถูกต้องครับ
อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
อ่า
ชลบุรีแฟนเพจขึ้นด้านล่างนะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์รถทุกคันที่ผมรีวิวไป ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม
อ่า
Accord Vios ท่านสนใจสี่คันนี้คันไหนท่านโทรศัพท์กิ้งก้างกันก่อน
ถามก่อน
อยู่ไหม เข้ามาดูได้หรือถ้าเกิดท่านอยากดูรถใน segment อื่นกระบะรถตู้
เขาก็มีหมดแหละ
รถขนของหลังคาสูง
อืม
ที่นี่ก็มีบริการท่านนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรการบริการเหมือนกันหมดไม่มีแบ่งแยกจะถูกจะแพงทำด้วยใจ
ถูกต้อง
อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
อืม
นะครับวันนี้ขอบคุณ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ที่ให้พวกเรามารีวิวรถดีๆแบบนี้เสนอให้ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ